ค่ะ Dreadlocks Pattaya สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณเบียวนะคะ คุณเบียวก็มาเสริมความรู้ เพื่อจะไปเปิดร้านเป้าหมายหลักก็มีหลายที่อยู่เนาะ ที่ไหนเอ่ย
ที่หัวหินค่ะ
หัวหินนะจ๊ะ หัวหินอีกหน่อยเจอร้านคุณเบียวได้เลย วันนี้เป็นวันที่สองแล้วค่ะ คุณเบียวเรียนไปเร็วมาก วันแรกเรียนจัด เรียนการแบ่งผม การกำหนดราคา เรียนต่อผมแบบ ต่อผมถักเปียต่อผมด้วยไหม ต่อผมแบบลอนสำเร็จรูปแบบต่างๆ คุณเบียวเรียนไปหมดแล้วนะคะ เรียนไปหมดแล้ว และวันนี้เป็นวันที่สอง คุณเบียวก็เรียนถักคอนโรลใส่ไหม ถักคอนโรลใส่ไหมอยู่วันนี้ คาดว่าน่าจะ 2 ถึง 3 วันเสร็จสิ้นค่ะ เพราะว่าคุณเบียวไปเร็วมาก อีกหน่อยเจอกันนะจ๊ะ หัวหิน นี่ค่ะ